ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมสัมพันธ์จากโรงกลึงมานิตย์ จักรกลครับ พามันเยี่ยมเยียนลูกค้าเก่านะครับ มาดูแบบหล่อคอนกรีตแรงที่เราเคยส่งมอบลูกค้ามาเป็นปีกว่าๆแล้วทีนี้ผ่านมาทางนี้พอดีเลยมีโอกาสแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับ มาดูด้วยว่าแบบทำงาน เป็นไงบ้างครับ มีปัญหาอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาตามมาดูเลยครับ นี่นะครับ เสารั้วนะครับ ที่ลูกค้าผลิตมานะครับ จากแบบหล่อคอนกรีตของเรานะครับ โอ้มีหลายระยะเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวแบบยังโอเคไหม โอ้รางยังสวยอยู่
สวยครับสวย
รางยังสวยอยู่ไม่มีปัญหานะ โอเค โอ้แล้วเสาทำหลายระยะเลยนะ
ก็เท ตอนบ่ายก็จะเทครับทำ2.50 เมตรด้วย
แล้วนี้มีใส่เบอร์โทรด้วยเหรอ
ไหนครับครับทำเบอร์โทรด้วย
เหรอโอ้ร้านเทพพรครับ
ครับ ลูกค้าคือ
แล้วเบอร์โทรพี่ทำเป็นปั๊มยังไงอ่ะ
ก็สั่งร้านตายาง
เหรอ ตอนมันหมาดหรือยังไงพี่
ร้อนมาใหม่ครับมา
เหรอโอ้โหนี่ครับ
เลย
ไว้ดูไว้เป็นไอเดียครับ อ๋อ โอ้ โอ้นะ
สั่งร้านตายางก็ทำให้
โอ้สวยครับสวย
ครับ แล้วก็ปวดเอาปวดเอาเลย
อ๋อ เนาะก็ดี เพราะว่าหลายๆคนบางเจ้าเนี่ยเขาจะเป็น ทาสี
ทาสีเอาใช่ไหมครับ
ที่หัว แล้วตัวกิ๊บล็อกตัวปอก ตัวเครื่องดึงลวดมีปัญหาบ้างไหมกิ๊บล็อกแตกไหม
ไม่มี
รูดไหม
ไม่มี
เหรอ
เพราะน้ำมันโซล่า แช่ตลอดเลย
อ๋อโอ้สภาพยังโอ้ยังเอี่ยมอยู่เลยอ่ะ นะครับ โอ้เกลียวยังดีอยู่
ครับ
นี่ก็ปีแล้วมั้งปีกว่าแล้ว
ดีครับ
แล้วเครื่องดึงลวดโอ้เครื่องดึงลวดยังสภาพดีอยู่เลย เพราะเราในร่มด้วย
ครับ
โอ้ยังสวยครับเดี๋ยวของพี่ตอนนี้มันเป็นรุ่นใหม่แล้วนะพี่เห็นบ้างเปล่า
เห็นครับแล้ว
ที่มันมีฝาครอบอยู่แล้วมันจะเป็น3ล้อลากได้
อืมครับ
โอ้ตัวนี้ก็รุ่นแรกๆเลย โอเคแต่ไม่มีปัญหาอะไรนะ
ครับ
กิ๊บล็อกสึกยางที่กระบอก
ก็ ยังใช้ได้อยู่ครับ
ถ้าสึกแล้วผมมีนี่ที่คันเขย่า
ครับ
โอเคตัวคาปานี่เสียยัง
ยังครับ
นะอ๋อแต่ปลั๊กเราเมนอยู่แล้ว
มี ไม้ได้เปลี่ยนไหมถ้าเราใช้เหล็กจะดีไหมครับไม่ดี
อ๋อ ใช้เหล็กได้ไหมมันส่วนใหญ่มันเด็กมันชอบดิ้น
โอ้มันดิ้นใช่ไหมครับ
ใช่ถามว่าใช้ได้ไหมแต่ถ้าพี่ไม่ใส่เลยนะ
มัน
ไอตัวคานด้านล่างมันจะโดนขอบนี่พูดถึงคานเขย่านะ
โอ้ โอ้ครับครับ
พอโดนขอบนี่มันจะบดตรงนี้ พอบดตรงนี้นี่มันจะไม่มันจะกลายเป็น เหล็กตัวเหล็กมันจะบานออกมาข้างนอก
โอ้ไม่ได้นะ
มันทำให้เอาเสายกยากเพราะว่าที่อื่นนี่ปูนพอกสวัสดีครับพี่โอ้โหไม่เจอกันนานไม่เจอกันนานที่อื่นนี่ปูนพอกเต็มเลยนี่ยังสภาพแจ่มอยู่เลย เอ๊ะตัวนี้มันเป็นตัวมือสองได้ไหม
ไม่ใช่ครับมือสองครับ
นะ
ครับ
ตัวมือสองแล้วโหยังดีอยู่เลย
ยิ่งดีครับยกง่าย
แล้วจะขยายบ้างไหมเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้มันจะมีเดี๋ยวพี่ตามในเพจมันจะมีเสาไฟฟ้าคาร์บอยที่ออกมานะ เดี๋ยวมาดูนะครับนี่การเอาเสาออกจากตัว แบบนะครับ พี่ก็ใช้อุปกรณ์นี่ครับ modify เองครับตอนนี้ลูกค้ารุ่นแรกครับผมไม่ได้เอาเพจยกหัวเสามาให้เขาก็เลยทำกันเองก็เอาออกได้เหมือนกันครับไม่ยาก เดี๋ยวมาดูกัน
มีรู
มีรูขอมีรูพอใส่เส้นเดียวก็ได้เพราะปูนเขาแข็งมากยกออกง่ายๆเลย นี่เป็นช่วงข้อต่อด้วยนะครับข้อต่อของง3 เมตร ตะเข็บนี่เนียนนะครับเนียน นะ ใช่ อันนี้ปกติยังให้ทดลองเหยียบอยู่ไหมพี่ ก็ยังผ่านอยู่เนาะ
ให้เหยียบเลย
แล้วตอนนี้ใช้ปูนยังไงพี่ตอนนั้นเคยโทรมาคุยกันอยู่
ปูนใช้ 4 ถุง
อืม
แต่
สี่โม่
ผมใช้5เลยเพราะเพื่อ
โอ้ เออ
ท่อส้วมด้วย
โอ้ถ้าห้าก็สเต็งทะลุไปแล้วนะ35 36ไปแล้วนะครับเกือบ 400แล้วมั้ง พอนี้ดูการจะเอาออกนะถ้าเป็น320เนี่ยบางทีไม่ขนาดนี้หรอกเอาออกยังยากอยู่ แต่นี้ออกง่ายมาก
มันต้องมา 400 กว่าเนาะผมว่าเนาะ
ฮะ
400เนาะ
ใช่ พอที่พี่กดปูนไป5แล้วอ่ะ
มันก็เหลืออยู่ครับเหลือไปทำที่อื่นอยู่
อ๋อเข้าใจแต่ก็สี่โม่นั่นแหละ
ครับ
แต่ก็จะมีปูนเหลืออยู่
บนเหลือ
นี่ก็พามาดูตัวผลงานนะครับที่ลูกค้าทำไว้นะครับก็มีตั้งแต่1.50 เมตรนะครับ2 เมตรนะครับแล้วนู่นก็2.50 เมตร ก็ผลงานก็สวยงามครับ โอเค ไปแล้วครับ